สวยเออ มีลุ้นมีลุ้นอู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแตกหมื่น
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คำพูดใดไม่เหมาะสมขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
โอ้โหโหโห สวัสดีครับอยู่กับช่อง Whisky Slot กันอีกเช่นเคยนะฮะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้อยู่ช่วงเวลาของ bonus time ตามเคยนะ bonus time คืออะไร bonus time ก็คือกลุ่มที่จะบอกอัตราการแตกของแต่ละเกมมีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใครที่สนใจกลุ่ม bonus time ที่ผมตามมานะก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะผมปักหมุดไว้แล้วเอ้า เอ้า เอ้า วันนี้ก็อยู่ในเกมมาจองเวสวงนั่นเองไงทุกคนเอ้ย มีโบนัสมาไม่จัดไม่ได้แล้วนะทุกคนโอ้ นะก็เป็นเกมที่หลายคนชื่นชอบและชอบชื่นนะเออก็ ไม่รู้จะพูดอะไร อืม ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย มาเนี่ยพกทุนมาเท่านี้นะพกทุนมาเท่านี้อะวันนี้เอ้ยมันเหมือนตัวผมมันใหญ่เกินอะทำไมตัวลุงใหญ่จังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนทักทำไมตัวซันต้าใหญ่จังคะ ไม่ได้อ่าเท่านี้พอนะ อ่าเราจะมาเล่นกันเลยนะวันนี้พกทุนมาสี่สิบบาททุกคนสี่สิบบาทเท่านั้นนะผมเล่นเบ็ดสองเลยแล้วกันนะไม่พูดเยอะใครยังไม่ชมคลิปแล้วย้อนกลับไปชมได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซันต้าทำคลิปต่อไปด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ลองขอเข้ามาได้ถ้ามีจะเล่นให้อย่างแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับผมเออ สวย ขอแบบหนักๆหน่อยดิ หนักๆเออสวยอย่างนั้นแหละจัดไป ชัดไป โบบาดิขอแม่งไม่โบบาเลยว่ะ ขอแบบโบบาโบบา โหตาเอง สวยตาเองยังไงต่อละตาเองโอ้โห โอ้โหชิบหายกูละ แย่ละสวยเออกูนึกว่าจะไม่มาจีนแดงต่อสวยละวายตีสองตัวยังไงละแถวนั้นก็ไปหมดสิบอมก็ให้แล้วยังไงต่อละมีต่อหรือเปล่าแล้วยังไงยังไงละสองขีดต่อสองขีดต่อสองขีดแล้วก็ยังไงต่อห้าขีดต่อยังไงต่อห้ากลมต่อไปเลยแล้วยังไงตามด้วยอะไรต่อมีหรือเปล่าไม่มีแล้ว ได้อยู่นะ ดอกนี้สี่สิบบาทได้อยู่นะ พีคเลยนะพอฟื้นอยู่นะเนี่ยเออใช้ได้ใช้ได้นะ ไม่ได้น่าเกลียด มาหนักๆเลย เออสวยอย่างนั้นแหละ วายอยู่ไกลได้ใช้กับอืมไปเรื่อยๆแล้ววายสองตัวปุ๊บบาภาษาจีนช่องหนึ่งลงไหมโอ้เบภาษาจีนลงหนึ่งลงไหมบอไม่ไม่บอบาเลยว่ะ ไม่บอบาเลยอ่ะโอ้โห ไปห้าสิบเก้าบาทยังไงต่อ พูดไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเออพอดีว่าเพิ่งถอนฟันมาครับผมพอดีว่าเพิ่งถอนฟันมานะถอนฟันไปสองซี่ครับผม พูดไม่ชัดต้องขออภัยพี่ๆน้องๆคนดูทุกคนด้วยนะครับผม <coughs> ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสวยไป เออ ยังไง อี ยังงี้นะ สองก็ สวยหูดอกนี้เป็นร้อยเป็นร้อยเลยเหรอเฮ้ย ทุกคน ดอกนี้เป็นร้อยเลยอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาท โอ้โหเยอะกว่าดอกอื่นๆเลยเนี่ยใช่กดสับเป็นบาร์ดีกว่า เป็นบาร์ดีกว่าไปเรื่อยยาวๆอืมสวย ไป เรื่อยๆเจ้าอึ้งตึกเจ้าตึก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 เออตึกเออตึกเออเออตึกตึกเออตึกอ้า ยังไงยังไงยังไงหยุดหยุดหยุดสิไม่หยุดแล้วอ่ะยังไงก็ยังไงยังไงละอะไรยังหยุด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 ไม่ หยุดที่มึงไม่หยุดวะอย่าเอ้ย หยุดก็จบแล้วเมื่อกี้ไม่หยุดไง เล่นตัวไงติดเล่นตัวไงเล่นลิ้นน่ะติดเล่นลิ้นนะ เล่นลิ้นจัดเลย ไป สวย อย่างนั้นเออไป ยังไงต่อสองขีดช่องหนึ่งมาดีแล้ววายติดแล้วมีต่อกับภาษาจีนบบบับยังไงต่อแล้วมีต่อมาสองกับช่องหนึ่งโอ้ โอ้ย มา ไป เปิดเทอร์โบอะเปิดเทอร์โบละมันอืดๆผมไม่ค่อยชอบไปไปเฮะกะเยะ เชอะเชอะเชอะเยอะไปเยอะเยอะเชอะเยอะอูเออเยอะ กะบึกอะอุอะ โอเคสี่สิบห้าบาทเอ้ยขยับเบ็ดดีไหมอ่ะ ลองขยับเบ็ดหน่อยไป ไป สวยไปจากตัวปาบจีนเขียวสิบเก้าบาทยังไงต่อไหลต่อยาวๆไปเลยไหลต่อยาวๆไปเลยลูกโอ้โห ไม่ไหลยาวๆหน่อยละ บักหากิ้งหัวมึงเอ้ย มาออโต้สามสิบจัดไป ยาวๆโบ๊ะบะหน่อยดีวะไอห่าลากไส้เออเออเออสวยวายโบ๊ะบะยังไงตะบุบียังไงตะบีโบ๊ะยังไงตะมะแม่ ปั่นไปตั้งหลายรอบนะเพิ่งจะเข้าคอมโบแต่คือก็ไม่ถึงร้อยก็คือแค่แปดสิบห้าบาทโอ้ ทนหน่อยปั่นสล็อตใช้นี่ <laughs> ไปเรื่อยๆสวยยังไงเออ ยิงงี้อูยังไงแอะยังงี้อืม ยังงูห้ากลมอ๋อยังไงต่อจีนแดงอัพเอายังไงต่อมีต่อเอา ไปเจ็ดสิบเก้าบาทยังไง ไปต่อ สวยบับเขาให้ยังไงต่อบับโบะโบะได้ไงต่อโบะเบะโบะเบะแล้วก็เซะแกะแตะต่อ เอ้ยบ่อยอยู่นะ เขาไอ้นี่บ่อยอยู่นะทุกคนลองสังเกตดูดีๆคือเขา big เขา big win บ่อยมากเออ big win บ่อยมาก ใช้ได้ มาตั้งหนักหน่อยดิสวยเอออย่างนั้น เออไป ไปโอ้โห ไปไป อึ๊บสวย เอาไงดี เดี๋ยวเออเอา bet ห้าแล้วกัน bet ห้าลองปั่นมือก่อน ผมจะลองปั่นมือจนมัน combo แบบแพงๆแล้วผมค่อยนี่ดีกว่า สวยเออ ขอแบบไหลยาวๆอ่ะ สวยโอ้โหไม่สวยแล้วไม่สวยงามตามท้องเรื่องเลยอ่ะ โบะไม่โบะไม่บะไม่บะไม่โบะไม่โบะไม่บะสำหรับใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์นะทุกคนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับผมปักหมุดไว้แล้วเออ เออ ไม่ลองไม่รู้นะเออ ไม่ลองไม่รู้นะทุกคนเออไป เดี๋ยวขยับ bet สิบแม่งเลยเหมือนไส้แล้วใจเย็นๆนะ bet ห้าก่อนผมจะเล่นสักสามสิบชั่วโมงเหรอเนี้ยจริงผมจะเล่นสักสามสิบชั่วโมงอ่ะเล่นมาจองแม่งสามสิบชั่วโมงอ่ะ โหดเกินมะ สวยเออไหลๆคอเรไหลยาวๆนะไหลไหลยาวๆหน่อยเออ ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทตามด้วยอะไรต่อไป
二条。
เออเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะทุกคนว่ามีเอ่อพี่ๆเขาแบบว่าเออมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยในแบบว่าผมถามเขาเขาก็มาคอมเมนต์ตอบนะเออเขาก็ แบบว่า แป๊บนึงนะ เออ เขาบอกว่า bet สองดูถูกไม่ได้นะเราเคยได้แตกในฟรี bet สองบวก สองพัน กว่าเออตัวแพงลง combo สิบแต่ว่าที่เราได้แบบนั้นคือปั่นธรรมดายาวๆแต่กว่าจะได้ ก็ปั่นทั้งเทอร์โบปิดเทอร์โบอยู่ นานจนแบบ ว่าขอลองปั่นธรรมดาดูว่ามี combo ดีไหมถ้ามีก็รุ้นแบบ ลุ้นแบบธรรมดายาวๆหลังจากนั้นก็ไม่เคยบวกกับ bet สองอีกเลยอ่า พี่พี่น้ำฝนเหรอเขามาเม้นเออแล้วก็ ของเราเล่น bet สองเข้าฟรีแต่มันจะเออบางคนก็จ่ายน้อยนะ บางคนก็จ่ายน้อยบางคนก็จ่ายเยอะคือมันแตกต่างกันไปนะทุกคนมันแตกต่างกันไปแล้วก็พี่คนนี้เออ จองหนึ่งได้ยากมากค่ะเคยได้แต่จองสองค่ะเมื่อวานได้ฟรีเกมห้ารอบค่ะเล่น bet หนึ่งสองสามห้าค่ะ ใช้ได้เลยนะ หลักสูตรของแต่ละคนคือโอเคนะ หลักสูตรของเขาแต่ละคนคือดีเลยเออ ดีมาก อืมไปเรื่อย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  แล้วก็มีบางคนมาเม้นมาเม้นว่าไอ้นี่ทุกคนแบบว่ามาเม้นแบบเม้นไม่ดีเลยอะแต่ผมไม่อยากจะสนใจอะคือ พอจะแจกกลับไม่แตกพอแจกพอไม่แจกกลับแตกอะไรเงี้ยเออคือแบบว่าทำไมเขาไม่เข้ามาดูตอนผมไลฟ์สดอะผมงงมากนะทำไมเขาไม่เข้ามาดูผมตอนไลฟ์สดเออผมเคยได้ผมเคยเสียครับผมผมเคยเล่นได้ผมเคยเล่นเสียนะเออไม่ใช่ว่าผมจะเล่นได้อย่างเดียวครับผมนะอย่าเอาตรงนี้เป็นดราม่าครับผมนะดูดูคนดูให้ขาดครับนะอย่าไปดูว่าแบบว่าอุ้ยอุ้ยบวกทุกคลิปเลยว่ะนู่นนี่นั่นคือทุกคนก็ต้องมีวิธีการเล่นของแต่ละคนถูกไหมครับและผมคือผมไม่ได้เล่นปกตินะผมตามกลุ่มอยู่แล้วเออ ข้อดีเลยผมตามกลุ่มของผมเออผมก็ตามของผมอย่างเงี้ยผมตามทุกวันตามตลอดครับผมนะ ใครจะพูดยังไงผมก็จะไม่สนใจนะเออแต่ก็ผมไม่แคร์อยู่แล้วนะคนพวกนั้นแต่คือ ผมก็ขอบคุณคนที่มาคอมเมนต์ดีๆนะแล้วก็ให้คำแนะนำมาคอมเมนต์คุยเล่นกับผมอะไรเงี้ยเออผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม สวยไปยังเอาวายสามตัวไม่ได้ใช้ กูงงมาก กูงงมาก วายสามตัวเราไม่ใช้งงเออ bet สิบแม่งเลยดีไหมไม่เอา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  auto ไปก่อนแล้วกัน auto ไปสามสิบแล้วเพราะว่า <coughs> ถ้าเราขึ้น bet สิบเลยอ่ะ กลัวว่ามันยังไม่จ่ายประเด็นแหละ นะ
五条。
ไม่จ่ายมาก็ชิบหายอีก
八筒。
ขอแบบไหลๆยาวๆหน่อยได้ปะล่ะ แบบโบบาโบบาสวย
二条。
ไป โอ้โห อู้ <coughs> อู้ อู้ ไอ้เหี้ย มาดิก็มาดิครับผมก็มาดิครับเออก็มาดิครับผม โทษทีนะคนที่ไอเมื่อกี้คือกำลังดูดบุหรี่อยู่ นะแล้วมันเข้าพอดีนะสวยไป
二条。
ยาวๆนานแล้วเพิ่งจะมากูปั่นตั้งนานกว่ามึงจะเข้าอีห่าเอ้ย
筒。
สวย ไปเออ อยากอ่ะโอ้โหเอ้ย ขอแบบไหลยาวๆหน่อยได้ไหมอะสวยเออไป โบ๊ะบะไม่ไม่โบ๊ะบะอีเอ้ย กูจะบ้าตายนะไม่โบ๊ะบะเดี๋ยวไปพบแพทย์นะผมไม่โบ๊ะบะเดี๋ยวไปพบแพทย์นะครับผมเออ ไม่โบ๊ะบะเลยอะ
一点红。五条。
สวย อย่างนั้นโอ้โห มาอีกสองหมุนยังไง โบ๊ะบะ <coughs> โอ้โหอย่าบอกนะว่าจ่ายกูเท่านี้เออมึงมาหน่อยก็ได้เออไหลๆอ่ะ อย่างนั้นโอ้เฮียเออจ่ายกูไม่ถึงสองร้อยเฮีย bet ห้าบาทกูจะบ้าตาย bet ห้าบาทจ่ายมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเองอะทุกคนโอ้เซ็งเป็ดนะเซ็งมาก จ่ายน้อยเกินบางทีอะ
二条。
สวย ขอแบบไหลยาวๆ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  มา bet สิบแม่งเลยกูไม่ไหวละ ไม่ไหวละนะไม่ไหวแล้วจริงๆสวยบับเขาให้โบ๊ะแล้วยังไงต่อโบ๊ะบ้าเอาหูแม่งไม่โบ๊ะบ้าว่ะ โบ๊ะบ้าหน่อยขอแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าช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 ้า โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
一点红。
มาหน่อยสวยอืมเชี่ยเอ้ยวายไปอยู่ทำไมตรงนั้นอะ กูกำลังงงว่าวายมึงไปอยู่ทำไม ฮะ
东园一点。
สวยเออไป ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าหมดกูว่าหมดแน่ เย็ดเคล สวย ไป เยอะ ยังไง มะมะจึกกึกงะอึกกึกงะอึงะอึงะว่าหมดแน่ เย็ดแค่มา auto ไปเลย auto ไปห้าสิบก่อนนำร่องเขาเรียกนำร่องนะเขาเรียกนำร่องเออ auto ไปก่อนห้าสิบ มารอรุ้นนะ มารอรุ้นว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะ สวยไปยาวๆไปไหลๆเอออย่างนั้น ยังไงต่อโอ้โห โอ้โห มันไม่ไหลไม่ยาวไม่ไม่ไม่อะไรเลยอ่ะโอเคแต่เลขสวยนะ เลขเขาสวยใช้ได้นะสองสองสองอ่ะ ไป โบะโบะ สวยอย่างนั้นวายอยู่ไกลเกินนี่ วายไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะงง งงมาก สวยอย่างนั้นสามกับช่องหนึ่งโบะโอ้โหไม่โบะเลยว่ะ เฮ้ยชิบหายกูละ ชิบหายกูละยังไปไม่ถึงไหนเลยแม่งอยู่เงี้ยห้าร้อยสามร้อยสามร้อยห้าร้อยอยู่เงี้ย <coughs> สามกลมช่องหนึ่งมาไหม โบะเขาให้และสามกลมตกไหมและสามกลมตกไหมและสามกลมไม่ตก สามกลมมันไม่ตกอ่ะทำยังไงอ่ะเออในเมื่อมันไม่ตกอ่ะให้ทำยังไงอ่ะ
东园一点红。
ไปเรื่อยๆนะ ยาวๆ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 ยังไงยังไงเอ้า ไอ้เหี้ย bet สิบด้วย bet สิบด้วยมาดิเดี๋ยวมึงเจอกุลเดี๋ยวมึงเจอกุลเลยเลยนะ สวยยังไง เอาไปต่ออามีต่อบาลาฟรีในฟรีไปเลยโอ้ มันมันหนักเออสวยอย่างนั้นขอแบบหนักๆไหลยาวๆไหลยาวๆสวยๆอะได้ปะขอแบบไหลยาวๆสวยๆเลยอะอยากได้แบบนั้นน่ะ ยาวๆสวยๆหน่อยดิ กูเห็นภาพแล้ว กูเห็นภาพแล้ว กูรู้แล้วมันจะเป็นยังไงไอ้เหี้ย โอ้โห พวกแบบไหลไม่ดีอะ จริง โอ้โหมาต้องไหลยาวๆแล้ว เนี่ยมันมันไหลไม่ยาวอ่ะทุกคนทั้งที่แม่งเป็นเบ็ดสิบอ่ะ โอ้โหกูงงมาก งงมากแม่ หมั่นไส้แล้วผมกด bet ขออนุญาตขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาตปัน bet ยี่สิบนะ ขออนุญาตปัน bet ยี่สิบนะครับผม ไม่ไหวแล้วนะ bet สามสิบแม่งเลย ไม่ไหวแล้วเออเย็ดเข้คือแบบคืออะไรอ่ะคือมึงเข้าฟรีคือมึงทำไมมึงจ่ายน้อยมากอ่ะจริงอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ย ทุกคนว่ามันจะจ่ายอีกไหมล่ะ ทุกคนว่ามันจะจ่ายอีกไหม มันจะแก้ตัวให้เราไหม สวยเออ มีลุ้นมีลุ้นอู้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแตกหมื่น ไอ้เหี้ยแตกหมื่นอีกแล้ว อู้ เกิน ไอ้เหี้ย อู้ ไหลดีมาก เบ็ดสามสิบ กูเลิกเลย สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทโอ้ยไอ้เหี้ย ยังสุด สุดจัดวันนี้สุดมาก ยังไงไป ไหลๆเออยาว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 หูยทุกคนใจเต้นเลยใจเต้นเลยตอนนี้ เย็ดแค่หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาท จะถึงสี่หมื่นหรือเปล่าแค่นั้นเองจะถึงสี่หมื่นหรือเปล่า ก็มาให้มันถึงสี่หมื่นไปเลยสิ จะไปยากอะไรอ่ะถึงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ เอ้ยไม่แน่ก็มีลุ้นนะอาจจะมีลุ้นนะ มีลุ้นนะ วันนี้มาจองมาดีมากทุกคน สุดยอดมาจองวันนี้เข้าฟรีรอบนี้จ่ายโคตรโหด วัดใจเบ็ดสามสิบ สวย มันทำไมไม่มาแบบคอมโบเหมือนดอกแรกๆอีกวะกูยิ้มแล้ววันนี้กูยิ้มแป้นแล้ว นะยิ้มแป้นเลยวันนี้ สวยปึ๊บเดี๋ยวไปดกเหล้าสักหน่อยนะ เย็นๆค่ำๆนะดกเหล้าสักหน่อย พูดแล้วเปรี้ยวปาก สวยอย่างนั้น ไปโย แย่สองขีดโบะบ้ายังไงต่อละหมูมี เดี๋ยวเอ้ย สามหมื่นห้าก็ได้ สามหมื่นห้าก็ได้โอ้โหไปไม่ถึง ไปไม่ถึงฝันทุกคนนะ โอเคสามสามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเบ็ดสามสิบโคตรดุ ดุมากมาจองกูยอมเลย วันนี้กูยอมเลยนะโหดมากจริงเอาทุนมานิดเดียวเอง โอ้ตอนแรกมันมีแค่พันกว่าบาทนะแล้วผมก็เลยตอนแรกว่าจะกด bet ยี่สิบนะแต่กดมาปุ๊บมันก็คือเป็น bet สามสิบก็เลยลองปั่น bet สามสิบดูปั่นไปปุ๊บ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 ปั่นไปไม่กี่ทีอ่ะแม่งเข้าฟรีนะเพราะก่อนหน้านี้คือแม่งจ่ายไม่กับไม่สม bet เลยอ่ะแต่คือมาเข้าฟรีนี้ combo ดอกแรกได้มา แปดพัน ดอกสองเก้าพัน ดอกสามเป็นหมื่น เออโคตรสุดวันนี้นะก็สำหรับใครที่สนใจกลุ่มโบนัสไทม์ผมตามมาก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะผมปักหมุดไว้ให้แล้วเออใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ท่านก็ทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ ซานตาคลอสคนนี้ ก็ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับพี่น้องคม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเออ